แต่เดี๋ยวขออนุญาตพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนค่ะว่าโทรทัศน์นะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบค่ะ ว่าเป็นสื่อที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานค่ะนี่นะคะจะขอตัวแทนหนึ่งท่านค่ะเลือกมันจะมีมาตรงกลางอยู่ค่ะ
ตลอดเวลาการแพร่ภาพพบปัญหาว่าเครื่องส่งขนาดเล็กที่มีอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นไม่ครอบคลุมพื้น
เสียงที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็กค่ะ
เพื่อเปิดโอกาสให้คณะกรรมการได้มีการอภิปรายแถลงในที่ประชุม
ช่องเจ็ด สี ทีวี
ถึงโครงการจัดตั้งสถานี โดยใช้เวลาแถลงไม่เกิน สิบ นาที
เหมือนกล้องเลย
หนักไหมครับ
ว่ามีเจ็ดโลได้โหรอบแรกก็ใกล้เคียง
ตึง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 
ใช่
สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
วันนี้จะนำเสนอการทำน้ำพริก
ขอขอชุด
กดนะ
เนี่ยครับเป็นเป็นละครตอนนี้เป็นโฆษณา
กำลังดูคอนเสิร์ตพี่ไฮอยู่นะคะ แบบสดๆ
ฮัลโหล
ไหนเจ็ดสีคอนเสิร์ต
แม่แม่มีคนโทรมาด้วย
ฮัลโหลค่ะพี่ไฮตอนนี้ยังคุยด้วยไม่ได้นะคะกำลังดูถ่ายทอดสดพี่ไฮอยู่ค่ะเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ค่ะ
อ๋อหนูน่าจะยังไม่เกิดค่ะ
หนูน่าจะยังไม่เกิด
มาดูเทปย้อนหลังเกิดไม่ทันเกิดไม่ทันโอเคค่ะ หล่อมากๆคุณปู่ของหนูนะคะหนึ่งร้อยเรื่องแล้วนะ ฝากผลงานของคุณปู่ด้วยนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ ดาบเจ็ดสีนะคะทุกคน หนูดูผลงานอาหลองมาหลายเรื่องมาก อังกอร์ ทองหนึ่งสองสามสี่ห้า ป้อนลอยฟ้า ตึงตึงตึง ครั้งนี้เราจะได้สั่นกระดิ่งที่เราได้ดูในวัยเด็กแล้วนะคะห้าสี่สามสอง
เริ่มเริ่ม
โอ๊ย เอายังเหรอ